มีคำถามนะครับเกี่ยวกับนะครับรถ ไถคูโบต้านะครับตัว เอ็ม หกสิบสอง นะครับในกรณีที่เราใส่ไอตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วมันใส่ยากนะจริงๆในเพจของตัวคูโบต้าเองนะครับเขาก็ทำไว้ให้อยู่นะครับวิธีการใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับในกรณีที่ว่ามันใส่เข้ายากนะครับก็คือ ให้เราหลักๆนะเท่าที่ผมจำได้นะครับให้ดันล้อลอยนะนะครับแล้วก็ใส่นะครับหรือขยับรถนิดนึงนะครับแล้วใส่นะครับมันจะใส่เข้าง่ายนะครับตัวขับเคลื่อนเนี้ยนะครับ ผมว่าไม่ใช่แค่ เอ็ม หกสิบสอง นะครับทุกๆรุ่นนะครับที่มันใส่เข้ายากให้เราขยับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะกับอีกจุดหนึ่งนะครับที่บางคนนะครับใส่ไม่เข้าแล้วไปฝืนใส่นะครับนี่ครับ ไอ้คันเนี้ยนะครับมันจะโยงเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับผมก็เจอเคสหนึ่งนะครับใส่ไม่เข้าแล้วไปดันนะไปดันฝืนนะครับเหมือนกับว่ามันมีอะไรไปค้างในกลไกนะครับในในตัวแขนอย่างเงี้ยครับแล้วมันทำให้ตัว เนี่ยนะครับมันมันเบี้ยวนะครับตัวเนี้ย นะครับก็ วิธีการใส่ก็คือ ค่อยๆใส่นะครับถ้ามันไม่เข้าอย่าฝืนนะครับให้เราดันล้อหรือขยับรถนิดหนึ่งนะ ตัวใส่ตัวนี้นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ